เพราะ
อ้าว
อยากบอกอะไรกับชาวเน็ตที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องส่วนสูงของเราบ้าง
ก็ขอบคุณชาวเน็ตทุกคนเลยที่ให้ความสำคัญแล้วก็ สนใจมากๆในเรื่องนี้ใช่เพราะว่าทุกคนก็แบบสูงเท่าไหร่อ่ะทุกวันเลยค่ะ
เออ เออ
ใช่ก็
แต่ความสูงเราก็ไม่เท่ากันหรอก
ความสูงเรามันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ
เออ
มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
หมายความว่าความสูงแต่ละวันนะคะไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหม
ขึ้นอยู่ ใช่ค่ะมันไม่เท่ากันจริงค่ะมันยิ่งเราอยู่คนเดียวเราก็ยิ่งสูง
เออ
แต่ถ้าเราอยู่กับเพื่อนเราก็จะโป๊ะมันก็จะ
อ่า
ความสูงของเรามันเป็นที่โดดเด่นกับเพื่อนๆไหม
ที่สุดค่ะเพราะว่าเพื่อนอุ้ม
เออ มันเป็น signature
ใช้มันเป็น signature ค่ะเหมือนกันกับไก่ทอดหาดใหญ่
เออ
อ่า
นี่
อ่ะพูดนิดนึงเมื่อวานเห็นว่ามีซีนกับคุณพี่ฟ้าด้วย
ของหนู
ใช่ค่ะนิดนึงค่ะ
เออ
พอดี ก็เขินค่ะก็เลยแบบ เพราะว่าเมื่อวานนี้บรีฟช่างแต่งหน้าว่าเอาแบบลุคพี่ฟ้านะ
เออ
ใช่ก็เอาลุคให้ช่างแต่งหน้าดู
แล้วเหมือนไหม
ก็ไม่ค่อย
เออ อืม
อาจจะเป็นที่ช่างแต่งหน้า
อ๋อ
เอามันไม่เกี่ยวกับหนูเลยไม่เกี่ยวกับหนูเลย
ไม่ ได้เป็นที่เรา
เราอ่ะเราก็อาจจะเป็นที่เรา
เออ อ๋
อ่
ด้วย
อ
า
แล้วเราได้เห็นพี่ฟ้าชมเราไหมว่าเราไม่จมแต่ว่าแบบให้ไปฝึกตอบ
เออ
อ๋อใช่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 
คำถาม
เออ
เห็นค่ะเห็น
มันยาก
มันก็มีกำลังใจ energy ขึ้นมาเลย
เออ
ใช่ไม่จมอยู่แล้วเพราะหนูวิ่งออกหน้าเพื่อน
เออ
เออ
แล้วเรื่องตอบคำถามเราจะไปฝึกยังไงอ่ะ
เออ
หนูฝึกอยู่แต่ว่ามันเวลา on stage มันตื่นเต้นนิดนึง
อ่ะแล้วเราทำยังไงให้มันหายทำยังไงให้มันหาย
แล้วตื่นเต้นมาก เราก็ต้องมีสติให้มาก
เออ
แล้วตอนนี้มีสติไหม
ๆมีค่ะ
หลายคนบอกว่าอยากให้อาร์มได้จับไมค์
ทำไมคะ
ก็ไปเลย
มันจะออกทงออกทุ่งนาอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะเวลาจับไมค์
เออ อ่ะอาร์มตอนนี้มันเป็นดราม่าอยู่ด้วยสำหรับการแนะนำตัวของเราเรื่องแค่แว่
ค่ะ
แค่
เออบางภาคเหนือมันเขาก็บอกว่ามันเป็นคำที่ แปลว่าอะไรไม่ดีอ่ะมันไม่ดีเอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงจริงๆแล้วอันเนี้ยหนูถามคนจังหวัดแพร่มาแล้วหลายคนแล้วแล้วก็
อืม อืม
ถามได้ถามทั้งผู้ใหญ่แล้วก็พีดีด้วยว่า จริงๆมันไม่ได้มีความหมายที่ตายตัวมันเป็นเหมือนคำสร้อยอะค่ะแพร่แวคือจังภาษาอีสานกับแพร่แวแพร่แวอุ้ยอีหน่อยๆขึ้นหนาแพร่แวแท้
อืม อืม เออ
ก็แปลว่าอาจจะน่ารักด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่บริบท
เออเออ อืม
แล้วแต่ความหมายที่เราสื่อออกไป
และความหมายที่
อืม
แล้วเราอยากให้สื่อว่าอะไร
เราสื่อออก
แปลว่าน่ารักค่ะ
อ๋อ
อามแปลว่าน่ารัก
แปลว่าน่ารักค่ะ
แค่แว่แปลว่าของเราไหม
จริงๆแล้วเอาอย่างนี้หนูพูดตามความจริงเลยเพื่อนอาจจะมีแบบ
เออ
อย่างหนูว่าก็จะมีชาเชิงเทรา
เอออยากมีเหมือนเพื่อน
อยากมีแต่แพ้ มันสั้นมาก มันไปต่อไม่ได้
เออ
ก็เลยใช้คำนี้เลย
ก็เลย แพรที่แรกจะเอาปารีส อยากได้คำนี้มาก
ก็ไม่ได้
มันต้องมีสักวันเพราะว่าแต่ละวันก็คือเราจะไม่ซ้ำ
เออ
ใช่ค่ะ อ่ะตอนนี้เป็นแพรแว่
เออ
ถ้าเข้ากรุงเทพเดี๋ยวจะเป็นปารีส
อ่า
งา อายุ
เรารู้สึกไหมว่าออร่านางงามเรามันมีขึ้นทุกมันเยอะขึ้นทุกวัน
เรา
เออมันสวยขึ้นทุกวัน
รู้สึกค่ะ
ล้นเลยเหรอ
มันรู้สึกอยู่แล้วเพราะเราก็ชอบไป อยู่ใกล้ๆคนที่มีแสง
เอา
เออ
เพราะเราเก่งตัวตึง
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ เผื่อกล้องจะถ่ายแอบมาแพนมาหาเราด้วยนิดนึง
เออ
ไม่ถ่ายก็ไปหา
แต่ว่าเราเก็บหลายซีนเลยนะเก็บหลายอะไร
ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะด้านหน้าตอนที่ถ่ายรวมใช่ไหมหนูไม่มีโอกาสได้แทรกเลยเพราะเพื่อนตัวสูงแล้วก็บังหนู
แล้วหนูก็ได้อยู่นะ
หนู ก็เลยหนูวิ่งไปด้านหลังแล้วครั้งหนึ่งแต่เดินไปข้างหลังก็ไม่มีผล
เออ เออ
ไปอยู่บันไดกล้องก็ไม่เห็นเหมือนเดิม
เออ
ก็เลยเดินออกมาข้างแล้วทีเนี้ยหนูพิธีกรยืนอยู่ใช่ไหมคะคู่กันหนูก็เลยเดินไปแล้วหนูก็ พอดีเลยกล้องกำลังจับ
รู้ว่าก็
หนูก็เลย ขอสัก2ช็อต3ช็อต
เออ
เพื่อมี
คือรู้เลยว่ากล้องต้องจับพิธีกร
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูเห็นไฟแดงอยู่
อยู่เป็น
กว่าจะเห็นกว่าจะมองกล้องได้ก็คือโดนครูด่ามาเยอะมาก
อืม
คุณครูก็คือด่าเยอะครูเคียงครูพี่ๆในทีมในกองใหญ่
อืม อืม
ด่าหนูเยอะมากเพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่นิ่ง
อืม อืม
หนูจะสติแบบนิดนิดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็ตื่นเต้นมาก
เออ อืม
เวลาเราเหลียวหา <laughs> เวลามองหา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อกี้ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม
อะไรนะคะ
เมื่อกี้ภาษาฝรั่งเศส
ใช่ค่ะ เวลาเรามองหา อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเร็วเร็วกว่าเพื่อนเขา
อ่า หรือเพราะเรามองไม่เห็น
เรามองไม่เห็นเราก็ จะงงเลยถ้ามองไม่เห็นเราก็จะฮ่าฮ่า
ก็คือพี่อยากให้ปรับลุคเป็นลุคนางงามมากกว่านี้ใช่ไหม
อืม
พี่ฟ้าใช่ไหมคะ
อ่ะอยากให้ปรับเป็นลุคนางงามมากกว่านี้ใช่ไหม
พี่ฟ้าอยากให้ฝึกตอบคำถาม ใช่
หมายถึงตัวเรา
ตัวเราอ่ะตัวเราช็
อ๋อ
อ่ะอยากให้ปรับ
อตแล้วนะช็อตแล้วนะ
เป็นลุคนางงาม
พี่อ๋อลุกใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อพอดีสติหลุด
เออ
สติหลุดสติหลุด
เออเออ
ลุคนางงาม
ลุกนางงามคือเราอ่ะไม่ได้อยากปรับอะไรเพราะเรามีความ inner อยู่แล้วในใจเราชอบการแต่งตัวเป็นนางงามอ่ะ
เออ เออ เออ
มันแต่ละลุคคือวันนี้หนูก็ได้ใส่ชุดนี้ครั้งแรกแล้วก็หนูก็เล่นผ้า
เออ
แล้วก็ไปยืนตรงแอร์หนูก็เล่นผ้าใหญ่เลย
เออ
พี่เลี้ยงไม่เคยสอนให้เล่นผ้าเลย
เออ
เล่นผ้าครั้งแรกค่ะ
เออ เขาชมว่าคือชุดการเก็บตัวเราสวยทุกวันสวยทุกชุดเออ
อันนี้ต้องขอบคุณทีมหลังบ้านด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆห้องเสื้อทุกห้องเลยที่เอ็นดูหนูเพราะว่าบางทีอ่ะเหมือนวันที่ห้องชุด
อืม
เหมือนวันที่เป็นชุดดอกไม้ใช่ไหมคะวันเปิดตัวมงกุฎก็เป็นงานที่รีบมากๆรีบแบบรีบมากๆเลยแล้วก็พี่ๆก็เอ็นดูว่าโอ้ยไออาร์มมันไม่มีชุด
อืม อืม อืม
ก็แบบมีการเอาชุดไปแก้ไขปัญหาตอนนั้นก็เหมือนว่าทีมหลังบ้านหนูแทบจะไม่ได้นอนเลย
อืม
ขอบคุณทีมหลังบ้านด้วยขอบคุณบ้านดอนไม้ป่าค่ะ
แต่จริงๆอามเป็นคนที่ไม่จมไม่หายตั้งแต่
เดียวกัน
day one
เออ
จริงเหรอคะ
จนถึงวันเนี้ยใช่
หนูชอบอันนี้หรือเปล่าคะแบบ
สีไปเรื่อย
หา
หาแสงตัวเองหรือเปล่า
อาจจะเป็นเพราะหนูมีเขาเรียกว่าจุดสลับฟันปลา
เออ
หนูก็เลยไม่จมเพราะหนู
เออ
มาตอนนี้มาครึ่งทางแล้ว ความมั่นใจเรากับการที่ว่าฉันจะต้องเป็นหนึ่งในทีมมิสแกรนด์
ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
มันก็ยังมีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่ค่ะ
เออ
พี่อาอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
มงใหญ่มงทอง
หนูมีเป้าหมายที่ชัดเจน เอา หนูมีเป้าหมายชัดเจนหนูบอกมาป้านะว่าตลอดว่าหนูอยากทำงานกับองค์กรนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตที่เกาหลีติดต่อมาค่ะพอดีมันเป็นงานวอลเลย์บอล
เออ เออ
แบบระดับประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ก็แบบมีติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อามเค
ชุด
ยคาดหวังไหมว่า การที่เราหวังไว้แต่เราจะผิดหวังอ่ะมันจะเสียความรู้สึกไหมเผื่อใจไว้ไหม
เผื่อใจเขาเรียกเผื่อใจ
คือด้วยความที่หนูเป็นคนที่ทะเยอทะยานอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าจะได้หรือไม่ได้คิดว่าจะได้อย่างเดียวเลยไม่ได้เผื่อใจ
คิดว่าจะได้อย่างเดียวเลย
คิดเผื่อไหมคิด
มันต้องได้ใช่ไหมลูก
มัน ต้องมีคิดเผื่อไว้ไหมถ้า
เออ
มันก็เหมือนกับความรักที่เวลาเรารักใครแล้วเราก็ไม่เคยจะเผื่อใจเวลาเรารักมาก
อ่า
แต่เราก
หมดใจใช่ไหม็
ภูมิใจในสิ่งที่เราทำไปเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้ทำแล้ว
อ่า
ชุดราตรีที่มันตัดมาตอนนี้มันเข้ากับวงทองไหม
แต่เรา
ยังไงคะ
ชุดที่ตัดมาที่เตรียมไว้
ชุดราตรีที่จะขึ้น
สีเดียวกันเลยค่ะสีทองอุ๊ย
เออ
อ้าวเผยแล้ว
มีทองแบบไหนบ้าง
สี อาจจะเป็นทองแดง อาจจะเป็นทองแล้วก็
ประกายแสด
ขอโทษนะคะ อาจจะเป็นต้องแก้คืนนี้แหละค่ะ
เขาให้เข้ากับมงเหรอ
เพื่อให้เข้ากับมงกุฎมากขึ้นค่ะเพราะว่าเราต้องดูองค์รวมแล้วก็ดวงด้วย
แล้วเราเตรียมซ้อมท่ารับมงหรือยัง
ตอนนี้
เราก็มีเตรียมแต่ว่าบางทีอ่ะมันเราเตรียมหลายท่าเกินไป มันก็จะอาจจะรวมกันนิดนึงอะไรอย่างนี้
แล้ววันจริงเราจะมีสติไหม
มีสติแน่นอนค่ะเพราะว่าหนูซ้อมทุกวัน
แต่ขอสักหนึ่งท่าได้ไหม
หนูซ้อ มกับสื่อรู้ไหมคะทุกวันที่หนูเห็นกล้อง
อ่า
นี่แหละค่ะคือเวของหนู
อ่า
เป็นการซ้อม หนูจับผ้าแล้วนะ โอ๊ย อันนี้คือท่าอะไรคะท่า signature
เอ้า
อยากได้ท่ารับมงอ่ะท่ารับ
เหรอ
ถ้าซ้อมรับมง
มง ถ้าเกิดมงลงอุ้ย
เออ
ไม่บังหมดเลย
งั้นหนูจะไม่ย่อ
เออ
เออ
ไม่แล้วถ้าตกใจ
ถ้ามงมาปุ๊บหนูก็จะ
เออ
กระโดดไปเลย
เอาหัวยื่นขึ้นไปใช่ไหมเอายื่นขึ้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยื่นขึ้นไปเลยยื่นรับมงเออ
แล้วเราเตรียมท่าหน้าตกใจหรือยังเวลาแบบกล้องมันซูมมา
ลองท่าตกใจ
หนูไม่เคยซ้อมท่าตกใจเลยมันตกใจเอง
เออ
มัน <laughs> เองเลย ล่าสุดพี่ๆในกอง
เออ
แม่แขกบอกว่าอย่ายิ้มมากมันเหมือนโมจิโต้
ว่า
คล้ายกันเหรอมันคล้ายกัน
เพราะอยู่กับโมจิโต้บ่อย
ใช่เวลายิ้มเกินไปแล้วยิ้มฮ่าเกินไปมันจะเหมือนโมจิโต้
เออ
แล้วไม่แข่งแนะนำว่าไง
ให้ยิ้มแค่ไหน
ก็ให้ยิ้มแบบปกติเรา
ยังไงยังไง
เออ
ในยังไงยังไง
มันก็เหมือนโมจิโต้อยู่นะ <laughs> ยิ่งถ้าหนูใส่วิก
เออ
มีมาดูดวงมาบ้างไหมว่าเรามีดวงจะแบบมงลงบ้างไหม
ดวงหนูอ่ะคือหนูอ่ะถ้าไปดูดวงแล้วมันทำให้เราสบายใจขึ้นหนูก็เชื่อ
อ่า
แต่ถ้าดวงบอกว่ามันไม่ดีมันทำให้เราไม่สบายใจหนูก็นับถือศาสนาคริสต์
หนูไม่รับ เปลี่ยน
คนหนึ่ง
เปลี่ยนทันทีเลย
คือหนูไม่รับความเห็นต่าง
ถ้าดีล่ะถ้าดี
ไม่รับความเห็นต่างอยู่ค่ะแต่ว่ามันทำให้เราไม่สบายใจ
เออ
เราเหมือนกันกับเราแบบคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยให้แบบกำลังใจตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนรอบข้างด้วย
หรือเราจะหาหมอดูที่ถ่ายว่าเราได้มงแน่นอนคนที่ไม่ถ่ายว่าไม่ได้มงแล้วก็
เดี๋
โมคะ
ยวถ้าไม่ได้มงก็จะไปสามหมอดูอีกก็ไม่ได้
ไม่ได้
เราเอาเป็นว่าเราทำหน้าที่ของตัวเองให้มันดีละกัน
เออ อืม
เราแบบเราตั้งใจทำในจุดของเราแล้วกันส่วนอื่นองค์ประกอบใดๆเราเอามาเป็นกำลังใจ
อ่า
อืมคนบอกว่าตั้งแต่เรามาเป็นนางงามอ่ะมันทำให้เขาเห็นมุมน่ารักของอาร์มเยอะขึ้นเออ
เพราะว่าปกติไม่มีใคร เห็นไม่มีใครสนใจหรือเปล่า
เออ
ใช่ก็คือแบบคือความน่ารักของเราอะเมื่อก่อนก่อนหน้านี้
เราน่ารักเหรอ
เราน่ารักนะ
แต่
หรือเราสวยเราน่ารักหรือเรา
เรา น่ารักนะแต่ว่าเราอะแค่เป็นแบบวิวสกอยนิดนึงเฉยๆแต่ตอนนี้เราเริ่มอัปเกรดแล้วมันก็น่ารักขึ้น
อัปเกรด
เออ
ใช่ค่ะเราเริ่ม
เพราะ
เราเป็นเริ่มเป็นแบบลูกคุณหนูแล้วค่ะ
เออ
เพราะบางคนก็แซวว่าเอ้ยติ๊งต้องเหมือนกันนะเรา
เออได้เห็นหลายๆมุม
ไม่เลย
ไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน
ไม่ได้หนูไม่ได้ติ๊งตองนะคะ
หนูอะไรคะ
เอออะไรครับ
หนูแค่หนูขายสวยค่ะหนูอารมณ์ดีด้วยแม่อย่าพูด
อ่ะ
พูดตามหมด
อ่ะฝากคนที่เขาแบบเนี่ยเขาเปลี่ยนใจนะเขาทราบตอนนี้เขาเชียร์
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ถ้าติดตามหนูไปเรื่อยจะได้เห็นอีกเยอะแยะมากมายเพราะแต่ละวันหนูก็ไม่เหมือนเดิมสักวัน
เออ
ความสูงเหมือนกันก็ไม่เหมือนเดิม
ความสูงก็ไม่เหมือนกันค่ะ
เออ
อยู่ที่ว่าเรายืนอยู่กับใคร
เออ
อ่ะกู้กำเมืองหน่อยขอกำลังใจ
โอ้กำเมืองเป็นกำลังใจให้น้องอาร์มต่อยเนอ
ยาวกว่านี้ได้ไหม
มีภาคใต
ยาวกว่านี้มันได้แต่คำท้ายๆที่ภาคใต้
้ มีภาคใต้ต้องเอาใจเออ
เป็นกำลังใจ ต้องพูดยังไงคะ
ไม่รู้
เป็นกำลังใจให้น้องสาวด้วยนะ
ไม่ใช่
เป็นกำลังใจให้น้องเศร้าด้วยนะ
เออ
น้องเศร้าคนนี้จะไปทำให้ผิดหวัง
เออ
รักพี่น้องชาวสงขลาที่สุดเลย
เออ
ถูกไหมคะเนี่ย ภาษาเหนือละคะ
เออ
ภาษาเหนือต่อ
อ่ะ
เปิ้ลฮักตัวเนอ
อ่า
ภาษาอีสานเอาไหมคะ
ภาษาอังกฤษหน่อยอ่ะฝาก inter fan หน่อยฝาก
ภาษา อังกฤษ
inter fan หน่อย
I love you ไปดีกว่า